ฮีครับผมตัวนึงอ่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับผมวันนี้วุฒิพาพี่น้องมา อ่ากู้เบ็ดนะครับผมเป็นเบ็ดเล้านะครับผมใส่เป็นเงี้ยขี่ปลาทูไว้ เมื่อวานเนี่ยครับผมบ่ได้มาเบิ้ง ใส่ไว้แล้วก็ ใส่ไว้แล้วก็บ่ได้มาเบิ้งมือนึงนะครับผมใส่ไว้มือก้อนพุ่นละเมื่อวานนี่บ่ได้มาเบิ้งนะครับบ่มีเวลามาเบิ้งวันนี้วุฒิก็เอี้ยวแหมาวานน้ำแล้วก็อีมา เอาเบ็ดเอาเบ็ดเล้าขึ้นน้ำครับผมกู้เบ็ดเล้าพร้อมแล้วก็เอาแหมาวานป่าน้ำพี่น้องเดี๋ยวก็ติดตามรับชมนะครับผมว่า กู้เบ็ดเล้าเดี๋ยวจะมีป่าติดบ่บ่ได้มายามมือนึงครับผมเดี๋ยวเอาแหมาวานน้ำครับผมเดี๋ยวก็อีวานแหก่อนนะครับผมเดี๋ยวรออ้ายเพิ่นมาไปกู้เบ็ดน้ำกันนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ก็วานแหรอนะครับผมรออ้ายเพิ่นมานะครับผม เดี๋ยวอีได้ลงไปยาม เบ็ดน้ำกันแล้วครับผมพูนใส่ไปหอดพุ่นฟังพุ่นครับผม ใส่ไปหอดฟังพุ่นละ เดี๋ยวรออ้ายเพิ่นมาก่อนครับผมเดี๋ยววานแหถ่าเพิ่นเนาะ ด้วยเลยครับผม ตึงตึงตึง <laughs>
มีเต็มเต็มแต่
มิดจอยจอย
โอ้พูดอะ ปลาขาว
หือ ข้าวบ่
เออ
ไงวะ
เออ
ขาวๆเจ๊ มันกินไปแล้วด้วยกัน
ปลาขาวปลาขาว
ปลายังเกาะเขาบอกว่าปลาปลายังเกาะปลาข้าว
ปลาขาว อืม
ฟังดีๆปลาขาว
ปลาขาว
วัด
ฮะ
อย่างเป็นไงแห้งเหรอ
ทำไหม วานเลยวานลงไปเลยน้ำมันลึกดอก
เอา
นะนะพูดพูดเห็นบ่ ตีเทียงนะพูดนะ นึกว่าว่าพูดนะพูดนะ
ไก่บ่ได้ใส่เสียกพุ่นเสียกวางพุ่น
เอาใส่มีปลานิน ขึ้นฟ้อง
ตัวใหญ่ดิ
เออ ผมหวานไปรู้ตัวเก็บสองโลละ
เจ้า
เออ จากแดงครึ่งละ โอ้โห โอ้
ฮะ
โอ้โห
นี่มันร้อนกับฟัง
น้ำตื่นตื่นนึงมั้งนะ
เอาปลาเล่นกับฟังเนาะ ไม่หมาน โอ้ยหิว
งานตะหมุงเก่าเนี่ยป่าอยู่หัน
อ่านอยู่เสียงเนาะ
นู่นหวานไล่ฝั่งนี้ไปก็ได้นู่นสุกมันขึ้นอยู่ต้นนู้นอ่ะมุมนู้นอ่ะ ชะโดอ่ะ
เดายังว่า
เออมุมนู้นอ่ะ
เอาชะโดเลยเหรอ เล่นชะโดเลยเหรอ
เห็นนะ เรามองเลย
โอ้โห ไม่มีปลาปะ ว่านแหสองเทือ ประมาณจักเทือ อ่ะแล้วครับผมเดี๋ยวไป ยามเบ็ดกันครับผม ไป แม่
อืม
นี่ทำ ครับผม พยายามเบ็ดเล่ามาแล้วนะครับผมกู้มาหมดแล้วเจ็บเต็มทางนี้แหละครับผมเบ็ดประมาณหกร้อยเมตรนะครับผม ประมาณครับ <laughs> เดี๋ยวไปรุ่นแหน้ำกันครับผมหมดละว่านแห ไล่ย่างไปนี่แหละครับผม ไปบ้านแหน้ำกันครับ
ผมยังให้ก็ดู มีเส้นหาเส้นหัว เส้นหัวคักเลย แต่ดูไม่ใช่เพราะตัวโลก็เอาแล้วตัวนี้ เห็นบ่
เมื่อตัวน้อยเนาะ
มึงได้ล็อกรถไว้บ่
อืม
เออเรื่องเลย
นี่เนาะ เออว่าให้เนาะ มันจะเฝ้ากลับแล้วห่วงยางไปน้ำเด้อ
เอาต้องใช้รถตัว
ฮะ
ใช้รถไฟ
รถบุตรวะ มาครับผมไปรุ่นแหน้ำกันครับ ต้องขึ้นตั้งอย่างอย่างที่มันหอดอยู่บ่ ไปครับผมไปรุ่นบ้านแหน้ำกันครับอีหมานบ่ มาขามไปยุ่งไหน
เดี๋ยว
เฮ้ยปากน้ำลึกๆ โอ้ ของน้อย น้อยโพด เอาตัวน้อยกัน โมหมาน
อะไรเนี่ย อืมบูตูก็ ก็นะ
ไม่ได้ไม่ติดสักตัว
ปลาอะไร ปลาที่กลางเหรอ
หลุมปลา
ฮะ
ปลานิล หลุมใหญ่เลย
ไหลรูนะเนี่ย
หลุมนี้เนี่ย
โตนะมั้ง
เห็นไหมนอกเนี้ย หลุมใหญ่เลย
เนาะ
อย่างเงี้ย อุ้ย
โตนะมั้ง
ตัวเล็กหรือเปล่า
วิ่งเลย
ได้อยู่ ไม่ใหญ่มาก
นี่เหรอ นั่นแหละ
ได้หมอนได้หมอน
ซ้ายแล้ว
ได้โชว์กล้องแล้วกู ได้โชว์กล้องแล้วกู <laughs> ตัวแรกครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> ตัวแรกมาแล้วครับผม โอ้โหหัวแดง ตัวแดง
ได้
หางแดง
ปลาเข้า สองตัวนี่ว่า โอ้มันได้
ฮะ ได้ปะ
สองตัวแล้ว
ปลาอะไรอ่ะปลาขาวอ่ะ
ปลาขาว โอ้ โอ้ตัวเดียวตัวเดียวนี่หว่า ตัวนึง โอ้ไข่เต็มตัว ตัวแล้ว ไข่เต็มตัว
บ้านเอาถุงปลาอยู่ไหน
ห่วงยาง
ถือบอกมาให้เนี่ย อู้ อยากได้ปลาขาวอ่ะ
ไปลึก
เปลี่ยนกันไหม ขอเปลี่ยนเอาปลาขาวหน่อย
ๆม่วงเข้าไป
อยากได้ปลาขาว
ไอ้ตัวนั่นแหละ คนต้น โอ้ปลาขาว
เอามาเปลี่ยนกันเอามาเปลี่ยนกัน
ไอ้เต็ม ได้เลย เอ๊ะกระโดดเหรอ เดินอ้าม
ต้อง ต้องวานลงลึกๆจากหน้อยครับผมทางอีหมัน
ไม่ได้ไม่เห็น
ปลาอยู่ลึก
มันไปไหน มาปลาลึกๆเลยปลาลึก ตั้งแต่ตรงนี้ลงลงไปแล้ว เริ่มลงไปแล้วลึก
หาปลาขาวอยู่นะเนี่ย ไหนปลาขาว
นู่นนู่น แลกบ่แลกเลย
หาตัวนี้เลยอยู่อ่ะ
อืมแลกเลยเอา
หาตัวนี้แหละครับผม ตอนนี้กำลังตามหาอยู่ ใส่งามๆแม่ใครเนาะ
เอาเงี้ยอย่างเอาเงี้ยอย่างคิดว่านี่กินมา
แต่เงี้ยห้ามมอนี่แหละเงี้ยห้ามบ่มเงี้ยหากันเนี่ยเมื่อหันเขาดึกตรงนั้นมันเลิกนี่ตื้นๆนึง
ได้แล้ว
มันเหียไปบักเลิก
การลึก
ฮี่ครับผมตัวนึงอ่ะพระเจ้าว่านได้ <laughs> ผมว่านได้ได้ยาได้ปลานิดหน่อยตัวนึง ลุยต่อลุยต่อโอ้ยส่งกะขี้ มันเปลี่ยนคล้ายๆไอ้นั่นไหม ต้องสีไหม
เออเป็นเรื่องลงไป
เออ มันวัดจังไหนมันหันขึ้นเลิกคักเลิกเนี่ยกลางน้ำมันสิ
เอากูยังบอกฟังอยู่มันตื่นกลัวอยู่
โอ้ มองเขาสิน่ะเลิกขึ้นอย่างนี้ดิ่งเลย
นะ
เอ้า อีหยังเนี่ย เฮ้ย ติดเลย คือว่าเห็นปะ ติดจะถึง แต้มสองครับผม เปลี่ยนเอาปลาขาวแย่ได้บ่เนี่ย
แต่ตัวน้อยบัดตัวน้อยมันคือช่วงอ้วนอยู่ว่ะ
เนาะ
ตัวใหญ่มันสิเก๋มันมีน้ำกินถ้าที่ อ้วนซีอันนี้เลย
ปลาน้อยก็เต็มเลยสิ
อืม
ก็กินปลาน้อยให้กันได้เนาะปลานี้
กินแล้วกินหมดแล้วปวดตกโปรตีนเนาะ
กินปะ
โอ้เบิ่งถูกวานลงกลางน้ำ
วัดหันกล้องมาหากูนะ หันกล้องมาพี่ได้ปะ
กล้องฟังได้เยก
หันมาหาบ้านของบ้านเห็นนี่
โอ้ยปวดอ่ะบ้วนอยู่กลางน้ำพุ่นนะ
มันตื่นตัวเนี่ย
คนมาแล้วตาย
ไรมนปลาขาวไรยาวปลาคอ คนบ่รอวันแหบ่แตก ตัดจอมถิ่มบ่วะเงาปวด
กอดจอมเลย
อืม
วานไก่ปานวานเอาอย่างพอเอ้ย
เอาหลุมปลานิน
หรือไม่เส
อยู่นี่
มันก็หนีละปานนั่นนะ
แล้ว บ่ถิ่มบ้านเนาะ
คุณอ่ะโอ้ เห็นอยู่คุณอ่ะไง
โอ้มันขึ้นไปมันน่าจะบ้านได้น่ะนะขึ้นอยู่เนี่ย
สารแหเอ็นว่าบ้านวะ เบาดีวะ
เออ ทำไมไม่ให้มันแตกขึ้นไป
แต่แค่นี้พอ แต่ขึ้นไป โอ้ยตัวอยู่วะ
เดี๋ยว มาตัวนี้ไอ้ตัวนี้
มันต้องเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเอาไปเลยผมไม่เอาอันนี้นะ ผมเอาตัวเดียวพอ โอเค นะครับผม เปลี่ยนเอาปั่น <laughs> ขาวไปปิ้ง ขาวไข่ครับผม ขาวไข่ <laughs> ปั่นนี้น้อยสองตัวเปลี่ยนเอาครับ
คนบ่มา
<laughs> เดี๋ยวนี้ตามล่า ไปนี่ละจังน้อย ก็ได้เติมกัน หาบ่พอครับผมปลาขาวไข่ <laughs> พี่ได้ตัวเดียวที่แรกมาล่ะครับผม เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ว่าเป็นว่านแหนะครับผม บรรยากาศก็ค่ำๆยามมื้อแลงแล้วล่ะครับผมอีกได้กลับแล้วครับผม นะครับผมฝากไว้น้ำนะครับผม อ่าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ คลิปว่านแหนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับช่อง อีสานอินดี้ Channel ให้น้ำนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ประเทศคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้ก็มาว่านแหเนาะมายามเบ็ดพี่น้องยามเบ็ดเล้าที่ใส่ไว้แล้วล่ะ ใส่ไว้แล้วบ่ได้มาเบิ่งกันเลยถือโอกาสนี้มา กู้กลับแล้วก็เอาแหมาบ้านเนาะพี่น้อง ก็ได้ เจ้าของบ้านได้ก็เป็นปลานิลน้อยสองตัวนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเอาปลาขาวนะครับเอาไปปิ้งเนาะ ผมมักกินปลาขาวนะเลยเปลี่ยนปลานิลก็บ่ใหญ่ปานใดแล้วนะครับผม ก็เปลี่ยนกับพี่เพิ่นเพิ่นก็ให้เปลี่ยนอยู่ นะครับผมมานำกันนะครับฮู้จักกันนะครับผมได้เปลี่ยนได้กล้าถามเปลี่ยนกับเพิ่น นะครับผมก็เลยเพิ่นว่าเอาให้ซื่อๆก็เลยว่าเอ้าปลานิลไปรดเนาะ เลยเอาปลาขาวมาปลาขาวก็อยากใครเนาะพี่น้อง ผมตั้งใจมาว่านแหก็มาตามล่าหาปลาขาวนี่แหละครับผมแต่มันบ่หมานก็เลยได้เปลี่ยนมาเอาพี่น้องสำนี่แหละว่านแหมื้อนี้มันๆกลับบ้านแล้วครับผม สวัสดีครับ